ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง BNPC Channel นะครับ วันนี้ก็เราก็อยู่กับเกมเหมือนเดิมนะครับ Digital Tamers Reborn ก็ คลิปนี้นะครับก็เป็นการเล่น EP ที่ 3 แล้วนะครับ EP 3 ของคลิปที่มีชื่อว่า เริ่มต้นเล่นใหม่ตั้งแต่แรกนะครับ ก็ เพื่อนๆครับ ผมมีอะไรมา จะมาสารภาพเพื่อนๆนะครับ ผมเล่นไปนิดนึงแล้ว ผมเล่นจนเปลี่ยนร่างแล้วครับ เล่นไปหน่อยนึงแต่ผมไม่ได้อัดไว้ มันผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแทนที่จะเป็น Black Metal Greymon นะครับ แต่ มันกลายเป็นกิก้าดามอนนะครับ ทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนแผน พัฒนา กิก้าดามอนให้เป็นแบบ เป็นลูกมอน ร่างช็อตนะครับ ร่างสีดำนั่นเองนะครับ ก็ ยากเหมือนกันครับผมไปลง อะไรอะ free battle เราลงแต่ สายดิจิมอนสายหุ่นยนต์นะครับสาย machine เนี่ย <laughs> กลายเป็น กิก้าดามอนเฉยเลย ผมแบบยังเซ็งอะ ผมไปลงสาย machine เยอะเกินนะครับ เราดูเริ่มดูเงื่อนไขมันด้วย เลยกลายเป็นกิก้าดามอนนะครับ ครบ 5,000 แต้มของสาย machine นะครับ ก็เลยเป็นกิก้าดามอนเลย จริงๆถ้าเป็น Black Metal Greymon มันต้องเลเวล 45 นะครับ แต่ผมก็ลงดันเผื่อไว้แบบไม่เสียเวลาดันไปลง พวก free battle แบบสายพวก หุ่นยนต์นะ คือลงเตรียมไว้อะ เพื่อจะได้ทำแบบบิดเกรมอนนะครับ มันต้องใช้กล่องเหรียญ machine ไงสาย machine นะไอ้พวกเนี้ย ผมก็ลืมดูว่ามัน 5,000 พอดีนะผมก็เลย พลาดเลยครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เลยได้ร่างกิก้าดามอนไป แต่ไม่เป็นไร เราก็พัฒนาให้เขาเป็นแบบ อีกร่างหนึ่งนะครับที่เป็นชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ ผ่านร่างนั้นไว้ก่อนนะครับ ต้องเลเวล 75 นะครับ คิดดูแล้วเวล 37 เองแล้ว EP Next Level ก็ตั้ง 3,000 กว่านะครับ จะไปลงดันไหนได้เนี่ยให้มันได้ไวๆ ไม่มีนะครับ น่าจะเป็นอยู่ดันเดียวอะ <laughs> แถมยังลงไม่ได้ ดัน3ดาวนี่นะ เล่นใหม่ก็ยากนะ นี่ปลดล็อกเลย เราลง challenge mode ได้แล้วนะ หนึ่งดัน1ดาวนี่เราลงง่ายแล้ว เพราะว่าเราพัฒนาเป็นร่างที่3แล้ว status อะไรต่างๆก็เกือบจะถึงพันแล้ว อันนี้ก็ปลดล็อกแค่ achievement อย่างเดียวนะครับ ก็ลงสาย ดิจิมอน สายหมาป่า สายนักล่านะ ลงไปปลดล็อกไปครับเผื่อมันจะปลดล็อกของที่มันดีๆ ผู้ challenge mode นี่ปลดล็อกของร้านค้าทุกอันเลยนะครับ ที่มันปลดล็อกที่มันล็อกไว้ นี่ก็ปลดล็อก item New Store นะ แล้วก็ปลดล็อก medal เหรียญอีก เราไปดูดีกว่าปลดล็อกอะไรครับทันตะเกีย อ๋อปลดล็อกไข่ ปลดล็อกไข่นี่ไงเพื่อน เพื่อนดูครับ บิดดิจิทัมนะครับ เป็นดิจิมอนแบบพวกสายการูมอนอะไรพวกนี้พวกสายนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาลง challenge mode อีกอันหนึ่ง The Great เราเวียเลเวียเทียนอะไรนะ <laughs> อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง นี่เป็นพวกสาย พวกปลาเหรอ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ปลดล็อก medal ไว้ ถ้าเราลองลง3ดาวนี่มันจะไหวไหมเพื่อนคิดว่า กับค่า status แค่นี้นะ มันก็น่าลองดูอยู่นะ โอ้ ลบเลือดตั้ง115เลยอะ ไม่คุ้มเลยนะ ผมคิดว่าผมจะซื้อไข่สักใบหนึ่งนะมอฟัก ฟักแล้วมันดูไม่ได้ตัวอะไรครับ นี่ก็ยังไม่ได้ลง ลงไปครับ ลงให้ปลดล็อกหมด Challenger พอเราลงไหวแล้วเราก็ลงให้ปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกเผื่อมันจะได้มีไอเทมหน้าร้านค้าให้เราซื้อแบบไหนที่มันพอเป็นประโยชน์ได้นะครับ เพื่อนๆแบบ stack ประมาณผมแล้วเนี่ย คนที่เริ่มเล่นใหม่แล้วก็ลง Challenge หมดเลยครับ ดู stack ผมไว้ว่ามันเท่าไหร่นะ จะได้ลง Challenge Mode แบบถึงได้แค่ไหนประมาณนี้ครับ ดูไว้ อันนี้ก็ปลดล็อกแค่ Achievement อีกแล้ว นะครับ ประมาณเนี้ย ประมาณ 800-900 ถึง 1,000 เนี่ยลง Challenge Mode 2 ดาวได้แล้วนะครับ ปลดล็อกกล่อง ยังไงเราก็ต้องปลดล็อกทุกอันอยู่แล้วครับ เพื่อให้มันได้ของมานะครับ ตีไปเรื่อยๆ เพื่อนๆอย่าลืมไปอัพแพทใหม่กันนะครับ เวอร์ชันใหม่มาแล้ว โหลดทับไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวที่เล่นไว้มันจะหายไปนะครับ โหลดทับได้เลย เพื่อนๆสามารถโหลดทับได้เลยนะครับ อีกไม่นานเขาก็จะเอาพวก Digimon Frontier นะครับ มาลงให้เราแบบทำร่างเล่นกันแล้วนะ นี่ได้ตั้ง600นะตะเกียเพื่อนๆเห็นไหม ลงกันเมื่อกี้นี่ดีกว่ามั้งครับ พวกหน้าแบบนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย นี่ก็เป็นสายพวกพืชพวกแมลงนะ ตีไปครับ ลงไปเพื่อให้ปลดล็อก Status ประมาณผมนะครับ เอา status ประมาณผมก็จะ ลงได้แล้วดัน2ดาว นี่ก็ปลดล็อกของใน store แล้ว ผมว่า น่าจะเป็นไข่ดิจิมอนแน่เลยธาตุพืช ใช่ไหมนั่น ใช่ด้วยครับ ส่วนหน้านี้ก็ยังไม่ปลดล็อกอะไรนะ สุ่มแบบ ยังไม่เปิดสักอันเลย เราต้องเล่นให้เปิดให้หมดแล้ว เอาตัวนี้เป็นตัวหลักไปเลยนะครับดิจิมอนตัวแรกนะเพื่อนๆ ปั้นไปแบบเขาปั้นให้เขาตันไปเลยนะ เพื่อปลดล็อก ดันต่างๆ พอเรา ปลดล็อกได้หมดแล้วมีเงินมีอะไรดิจิมอนตัวที่2เราฟักไข่ออกมามันก็จะง่ายขึ้นนะ แต่ว่าเพื่อนๆแบบเล่นใหม่เริ่มใหม่ไม่ได้ตัวแบบไม่ถูกใจอะไรเงี้ยมันก็จะช้าลงไปอีกนะ พัฒนาร่างก็ศึกษาก่อนนะครับ เข้าไปในลิงก์ที่แบบ guideline guideline ที่มันเป็นเว็บของเขานะครับ ผมไปหาพยายามจะหาลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับ guideline ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี่แหละครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดูเอาเองนะครับ แล้วก็ search หา ว่าดิจิมอนเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถไปร่างไหนได้บ้าง เพื่อนๆก็ดูว่า มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ มันจะได้ไม่พลาดเหมือนผมไง <laughs> ผมไม่พลาดไปแล้วก็ต้องเล่นต่อครับ ผมขี้เกียจเล่นใหม่ มันนานนะ ขณะนี้ผมก็ยังขี้เกียจเล่นใหม่นะครับผมเล่นไปตั้งนานแล้ว ปลดล็อกทุกดันแล้วอะ แล้วก็ มาทำคลิปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แล้วเพื่อนๆดูนะครับผมก็เสียดายเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อทุกคนนะครับ ผมสามารถทำได้ทุกอย่าง มันจริงหรือเปล่าวะสามารถทำได้ทุกอย่างจริง ไม่อยากเล่น เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูนะผมก็ไม่ได้ทำตั้งแต่แรกเริ่มเล่นตั้งแต่แรกนะ คลิป ไม่ได้แคสตั้งแต่แรก ก็มาก็เล่นเลยแล้วก็เพิ่งมาทำคลิปลงก็ตอนได้ลาฟาเซมอนแล้ว ผมมาทำแบบสอนไปเรื่อยๆไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดู ช่องอื่นเขาก็มีนะครับช่องสำหรับคนไทยเขาทำกันมีหลายช่องอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ไปหาดูได้นะครับ เขาอาจจะทำดีกว่าแล้วคลิปเขามีเสียงคมชัดแต่ผมแบบ <laughs> กระจอกดอกต่อยนะครับ ก็อย่างว่าเราไม่มีงบที่จะไปทำแบบซื้อคอมซื้อเครื่องนะครับ ก็ อยู่แบบนี้ไปก่อนละครับ ปลดล็อกผมว่านี่น่าจะเป็นไข่ของธาตุ ของสายดิจิมอนพวก ธาตุ พวกนกแน่เลย จริงด้วย เพื่อนๆอ๋อนี่ไงมันปลด ล็อกตัวนี้มาด้วยนะครับ ที่ฝึกเพื่อนๆนี้ที่ไว้ใช้เทรนนะครับ คุณค่าประสบการณ์คูณ2นะ แต่ผมว่าจะใช้สีแดงไอ้ที่เป็นรูปตัว A มันจะดีสุดแล้วนะครับดีสุดคือรูปตัว S นะครับเห็นไหมตรงกลางมันจะมีรูปตัว เป็นภาษาอังกฤษตัว D Training Boost D Training Boost C นะครับ มีถึงระดับ S นะครับ S นี่คือดีสุดแล้ว แต่มันไม่มีขายครับมันจะ drop ตามดันต่างๆ drop จากดิจิมอนนะครับที่เราสู้ด้วยมันจะร่วงมาลูกคมๆเนี่ย แต่ที่มีขายได้ดีที่สุดเลยคือระดับ A นะครับ แต่มันก็แพงอยู่ ผมว่าผมจะซื้อไข่นะครับผมว่าผมจะซื้อไข่อยู่ แต่ไม่เอาไข่นี้นะครับมัน สุ่มเยอะเกินไปครับ มันออดิจิมอนเลยอะ ผมว่าผมจะซื้อไข่เนี่ยครับ สุ่มหาการูลูมอน คาบูมอนนะไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า ผมก็คิดอยู่ว่าผม จะสุ่มหา ดิจิมอนพืชดีไหมครับ เอามาทำดิจิมอนเพื่อให้แบบฟาร์มของเหรียญได้เยอะๆนะเอาไว้แบบ เก็บของเหรียญ อยากทำโอเมกามอน อัลเตอร์เอสนะครับ แต่มันพลาดไปแล้ว โอ้ ถ้าได้ทำบิดเคมอนมันก็จะ ถ้าพัฒนาถูกร่างแบบที่เราตั้งเป้าหมายไว้มันก็จะดีอยู่นะครับแต่ว่านี้พลาดไปแล้ว เพื่อนๆก็พลิกแพลงเอานะครับคิดไม่ต้องทำตามผมก็ได้แนวทางการเล่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนก็อยากได้ตัวนั้นตัวนี้นะครับ ผมก็ทำแบบเป็นแนวๆให้เพื่อนๆดูเฉย status อะไรนู่นนี่นั่นเพื่อนๆก็ อัพตามนี้นะมันก็จะลงได้แค่ประมาณ2ดาว2ดาวแค่นั้นครับ ผมลองลง3ดาวแล้วไม่ไหว status นี่ต้องตีไปเลยประมาณ 1,500 นะครับทุกช่อง ก็น่าจะไหวอยู่3ดาว ไม่เชื่อเพื่อนๆผมลงให้ดูก็ได้ เอาอันนี้เลยนะ นั่นเห็นไหม ยิงเขาไม่เข้าเลยครับแถมโดนตีแรงเลย จบตายเรียบร้อย <laughs> เสีย XP 250 <coughs> ดิจิมอนเรายังน่าละลื่นนะ <laughs> ผมไม่อยากได้ตัวนี้เลย เพื่อนจะไปล่างนะโอ้ลบต้อง115นะครับ เพื่อนจะไปล่างไหนเพื่อนก็ดูดีๆนะครับ เออ ลงอะไรได้บ้าง หาด่านปลดล็อกต่อไปครับ เพื่อได้ของมาใช้ประโยชน์ ว่าผมจะหาพวก ไอเทม สำหรับต่อสู้เลยนะครับ <coughs> เพื่อนๆอย่าลืมซื้อนี่แล้วเพื่อนๆอย่าลืมซื้อยาเอามาใช้ด้วยนะครับเวลาลง challenge mode ถ้าแบบใครที่สู้ไม่ไหวอะไรเงี้ย สามารถกดใช้ได้นะ ปลดล็อกแค่ achievement เองเหรอ ปลดล็อกไปครับ ปลดล็อกให้หมดทุกอย่าง ผมว่าผมจะซื้อไข่นะ ซื้อไข่สักใบหนึ่ง มาฟักตัวใหม่ครับ เผื่อแบบ ผมก็ไม่พอใจตัวนี้จริงๆครับ <laughs> ทำไงได้มาทนเล่นไปครับ ปั้นเป็นตัวหลักไง ถ้าไปนั่นผมก็ต้องเล่นใหม่อีกอะ ซื้อไข่ฟองที่สองแล้วถ้าไปเล่นตัวนั้นมันก็ต้องเล่นใหม่ครับ เอาละ ลองซื้อไหมครับ เอา โอ้ย สวยจริงเลย 30,000 ซื้อดิจิมอนท่าไหนดี เอาธาตุมาเนี่ยครับ ซื้อแล้วเพื่อน ผมซื้อแล้วครับเพื่อนๆ ไข่ฟองที่สอง เห็นไหมครับ สแต็กมันจะเยอะกว่าไข่สีดำนะครับ โอ้ยตัวนี้ ลองซ้อมดูนะว่ามันจะพัฒนาไปร่างไหนแถมแรนดอมอีกนะ เราลองไปเช็คดูก่อนดีว่ามันไปร่างไหนได้ มี กาโอมอน มีเยอะอยู่นะมีกาโกมอนมีอีก3ตัวนี่ผมไม่รู้จักชื่อนะ มันชื่อวันยามอน วันยามอน ดูเขาจะไปร่างไหนนะ เพื่อนมันมา ได้ตัวดีๆแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องซื้อได้นะเก็บไว้ ซื้อไอเทมที่มันจำเป็นดีกว่าทำเงินนะมันหายากตอนแรก ไม่ต้องมาซื้อไข่เหมือนผมนะ ผมอยากรู้ผมจะได้ตัวอะไร มาดิจิมอนภาคใหม่ภาคฟอนเทียนี่ผมโอ้ยอยากทำหลายตัวอยู่นะ มีแต่ตัวเท่ๆนะ ผมอยากให้เขาทำแบบ มาสเตอร์มอนนะครับ ที่เป็นร่างโชเกสของแบบ เลดี้เดวิมอนกับ แองเจวูมอนนะ ได้ตัวนี้เหรอ ตัวนี้พัฒนาไปได้แล้วมั้ง ครับ ไปเล่นตัวเดิมดีกว่า เวล75นะครับถึงจะเปลี่ยนไปในร่างหนึ่ง ยังเยอะเลยอะ มันได้ โอ้สู้ไม่ได้ งานยาวมาเพื่อนๆมีด่านนี้นะครับที่ยาก แพ้ไปนะครับ โดนกระโดดเตะ ซื้อแอปเปิลให้กินกัน เอาไม่มีเงิน จนเลย ไม่มีตังค์ลงดันเลยครับ เงินหมด ยังไงดี เพื่อนๆก็ คลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ เวลาเล่นก็พยายามเช็ค guideline ของดิจิมอนตัวเองดีๆนะครับ อย่าพลาดเหมือนผมนะครับ ก็สำหรับ guideline แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามาดูกันได้นะครับ เข้าไป search หานะครับว่าตัวเอง ดิจิมอนของตัวเองสามารถพัฒนาไปร่างไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเจอตัวที่ต้องการแล้วเพื่อนๆก็จำเงื่อนไขของตัวเองไว้นะครับว่า ดิจิมอนร่างนี้ มันใช้นั้นอันนี้นะครับ เพื่อนๆก็เก็บไว้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครมีเงินหน่อยเพื่อนๆก็ซื้อตัว ล็อกดิจิมอนให้เป็นร่าง ล็อกไว้นะครับ เนี่ยซื้อเนี่ย อันนี้นะครับ Evolution Lock นะครับ ซื้อล็อกไว้เลย เผื่อกันพลาดนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่ายังไงเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจที่จะปั้นตัวนี้ต่อไปนะครับไอตัวกิกามอนเนี่ย โอ้ยผมไม่น่าพลาดเลย ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับผม